สาวเหนือกินแซ่บ By เพียงออ
สวัสดีเจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องกู้คู่กู้คนนะเจ้า วันนี้สาวเหนือกินแซ่บ by เพียงออมาแล้วเจ้า มาพร้อมกับเมนูนี้เลย ข้าวเหนียว นี่ มีข้าวเหนียวปั้นหนึ่ง ส้มตำไก่ย่างนะเจ้า มากินกับขนมเส้นแต่เนาะ ไก่ย่างอันนี้ครึ่งตัวนะเจ้า ย่างใหม่ๆยังฮ้อนๆอยู่เลยนะเจ้า อันนี้เราไปซื้อมาเนาะไก่ย่าง ว่าส้มตำนี่เราตำเองนะเจ้า เป็นตำปูปลาร้าวันนี้ มาเจ้ากินข้าวกับไก่กันเลย อืม เนื้อไก่อร่อยมากอะ หิวข้าวมาถึงใส่ข้าวกันเลยเนาะ ผักกับของเรานะเจ้าวันนี้ก็มีสลัดนะเจ้า แคบหมู แคบหมูอยู่ตรงเพ อันนี้แรดิส แล้วก็ ผักบุ้ง ผักบุ้งนา แคบหมู มาเจ้า เริ่มกินกันเลยเจ้า ขออนุญาตใจเป็นมือนะเจ้า <laughs> ค่อยได้อรรถรสเนาะ อืม มักสะโพก <clears throat> อืม บรรยากาศตั้งนอกวันนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะเจ้า แต่คืนฝนตกคืนหุ่งเลยอะนึกว่าวันนี้จะหนาวละโอ้ ฮ้อนอย่างเก่าฮ้อนอวมจะได้บ่ฮู้ แต่ว่าบ่มีแดดนะ เป็นแดดอ่อนๆมืดฟ้ามัวฝนหมด ฝนตกมาแล้วเจ้า นอน หลับสบายเนาะ ฝนตกแต่คืนนี้ฝนตกนี่แบบ นอนสบายขนาด หมดแล้วเจ้า เหลือไก่หน่อย มันเป็นเนื้ออกแล้วเจ้า บ่ค่อยมักเนื้ออกเท่าใด เนื้อมันจะแน่น โอเคเจ้า เดี๋ยวไปละ หมดแล้วเจ้า เหลือแต่ไก่ชิ้นเดียวนะเจ้า ขนมเส้นข้าวเหนียวหมดลึง โอเคเจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเจ้า อย่าลืมช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันทำคลิปต่อๆไปแต่นะเจ้า สวัสดีเจ้า
สาวเหนือกินแซ่บ By เพียงออ